สวัสดีนะครับสวัสดีสวัสดีนะครับวันนี้อยู่ที่สนามกีฬาชนโคพระแสงคมเพชรนะครับวันนี้จะพามาดูวัวทำการชนในรอบวันที่ยี่สิบหกตุลานี้นะครับเพื่อจะมาคุยเจ้าของวัวนะครับว่าวัวในว่ามีความสดความพร้อมความสมบูรณ์กี่เปอร์เซ็นต์ก่อนถึงวัวชนนะครับสวัสดีครับในว่า
ครับ
ผมมาที่งานสายวัวชนนะครับในว่าเชิญได้เชิญในนำตัวรู้จักไหมครับ
อีทครับ
ครับผมมีใครคนไหมครับ
ไก่โคในวัวลี่ไก่โคท่ามพี่น้องถุงใหญ่ครับ
ครับผมน้องวัวนี้เอ่อ ชื่ออะไรครับในว่า
ผู้ก้าวตะวันรุ่งอาทรพิษหรือว่าเบอร์ดี้ครับ
เบอร์นี้อายุกี่ปีแล้วครับ
อายุหกปีครับ
หกปีแล้วครับไปรู้ทายาทได้ประจำได้ไหม
ไม่ทราบครับ
ไม่สามพันกันเชิญกี่ไฟแล้วครับ
ไม่ครับ
หัวไม้นะครับทุกครูรอบนี้นะว่าวางมาไว้กี่นาทีครับ
อ่าวางมายี่สิบครับ
วิชาทางชนเป็นไงครับ
สไตล์คลาสสิกเรื่อยๆครับ
สไตล์คลาสสิกเหลือเขานะครับพายุของกี่วันแล้วครับเนี่ยว่า
กับไปหน้ามาหลัง สิบว่าวันแล้วครับ
ที่บอกว่าแล้วความยุติธรรมมาสะดวกสบายดีนะครับทุกครูรอบนี้กินยากินน้ำสมบูรณ์ไหมครับ
กับผม สมบูรณ์ครับ
เดิมพันกิโลไหมรอบนี้
ผ่าลบถุงใหญ่แน่นอนครับ
พาล้มถุงใหญ่แล้วนอนไปถอนกลับหน้า
กับ
โดนไหลกันเลยไหม
เล็กน้อยครับ
เล็กน้อยนะครับจะจำควานหน้า
กับผม
อ่าเดินมันกิโลครับ
ต้องรู้ครับ
สองโลไปได้ใบใจนะครับยานี่แหละว่าให้เองโดยชาวทีมงานมาให้ครับ
ห้าเองครับ
หลอมครับผมมาหลอมซึ่งคนชนตรงนี้ในสายตาคนในว่าเจ้าบอดี้มีความสดความพร้อมความสมบูรณ์กี่เปอร์เซ็นต์ครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ผมผิวผมแทงผมปัญหานะครับ
กับผม
ถ้าวันนี้สกินได้ชนพร้อมไหมครับ
พร้อมครับ
พร้อมนะครับยังไงนะว่าฟ้าทิ้งเอฟซีดูตาม ข้องบอดี้แล้วก็ชาวทุ่งใหญ่นะครับ
วันที่ยี่สิบหกนี้นะครับเจ้าถุงใหญ่และ ชาวโคนนะครับก็เชิญมาเป็นกำลังใจเชียร์เบอร์ดี้
ครับผม ครับผม
นำใจกำถุงใหญ่ด้วยครับ
มีความมั่นในชมกันแน่นอนนะครับผมยังไงสมาชิกอย่าลืมมาติดตามชมตามเชียร์เป็นกำลังใจกับโคข้าวตะวันหลุงอทรพิษระเบิดดีนะครับด้านที่สนามกีฬาชนโคพระแสงของเพชรนะครับทำการชนในวันที่หกตุลาเป็นคู่ที่เก้าในรายการเป็นรองคู่เอกนะครับทำการชนกับโคโนนงามเพชรลอยป้าดาราชัยรัวเจ้าตาแก้วนะครับทำการชนสามแสนสองหมื่นบาทไม่รวมซื้อหมื่นหนอนะครับแต่ไงผมค่อยไหนว่าเราเจ้าเบอร์ดี้เอาเบี้ยวชัยชนะลบขายเริ่มเผื่อเป็นขั้นให้กับเบอร์ดี้ที่มาประเดิมชัยวัวแหลกนี้นะครับขอบคุณมากครับนี่ครับ
กับผม กับผมครับ
สวัสดีนะครับสวัสดีนะครับวันนี้อยู่ที่สนามกีฬาชนโคพระแสงคมเพชรนะครับวันนี้จะพามาดูวัว ทำการชนในรอบวันที่สิบหกตุลานะครับเดี๋ยวจะมาคุยเจ้าของวัวนะครับวัวของเขามีความสดความพร้อมความสมบูรณ์กี่เปอร์เซ็นต์กันถึงวันชนนะครับสวัสดีครับแต่ว่า
นี่ครับ
ผมมาจากทีมงานสายหัวชนนะครับในว่าเชิญได้เชิญนำตัวจังนะครับ
ชื่อนิวครับ
อยู่ใครคนได้ครับแต่ว่า
อากูผู้ช่วยท่านอย่างระครับ
ครับผมหนูวัวนี้ตัวนี้ชื่ออะไรครับ
ชื่อโหโนนอามเป็นรับป้าดาราใจครับ
หรือว่าเจ้าตาแก้วนะครับอายุกี่ปีแล้วครับแต่ว่า
ครับ ประมาณหกปีครับ
หกปีนะครับไปรู้สายยันได้ประจำได้ไหม
ไม่ทราบครับ
ไม่สามนะครับพลาดกันชมเมื่อกี้ครั้งแล้วครับ
ไม่ครับ
หัวไม่นะครับทุกครูรอบนี้วางมากี่นาทีครับ
กี่มานาทีครับ
วิชาหลังชนเป็นไงครับเจ้าตาแก้ว
ชนเรื่อยๆใต้คลาสสิกครับ
เสนอแต่คลาสสิกนะครับพายุขอกี่วันแล้วครับ
ชิบว่าวันเลยครับ
สิบกว่าวันแล้วความยุติธรรมมาสะดวกสบายดีนะครับ
ครับ
ทุกครูรอบนี้กินยากินน้ำสมบูรณ์ไหมครับเจ้าตาแก้ว
สมบูรณ์สมบูรณ์ดีครับ
เดิมพันกิโลไหมรอบนี้
รอบครับ
กิโลแน่นอนนะครับโดนเกเรไหม
ครับ ใช้ได้ครับ
จำควันไหมครับ
จำวันครับ
จำควันนะครับเดินมันกิโลครับต้นต้นตอนนี้
ประมาณห้าโลครับ
เอายุไหมครับพอจะเผินจะฟุ้ง
ครับ
เอายุนะครับยาที่ห้าเองลูกเฉาทีมงานเรามาให้ครับ
ครับ เช้าครับมาเองกันครับ
ปนเปกันไปนะครับเราที่วัวชนตอนนี้ในสายตาของไหนว่าเจ้าจากแก้วมีความสดความพร้อมความสมบูรณ์กี่เปอร์เซ็นต์ครับ
ครับ ประมาณเก้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์มันชนก็เต็มร้อยนะอยากให้ฝากถึง
ครับ
เอฟ ซี ผู้ติดตามผมเจ้าตาแก้วรอบนี้เลยครับ
วันที่ยี่สิบหกกูก้าวข้าไปกำลังใจด้วยครับ
กับผมให้เจ้าตาแก้วเอาเบี้ยวชัยชนะลูกขาวเลยนะครับ
ครับ
ครับผมยังให้สมาชิกอย่าลืมมาติดตามชมตามเชียร์เป็นกำลังใจกับเจ้าตาแก้วนะครับดาวที่ชนะบีลาชนโคพระแซงคงเพ่งนะครับ
ครับ
ทำการชนในวันที่หกตุลาเป็นคู่ที่เก้าในรายการเป็นคู่เอกนะครับเจอกับโคข้าวตะวันหลงอสรพิษโรเบิร์ตดีนะครับทำการชนสามแสนสองหมื่นบาทไม่รวมเสมอหนอนะครับขอบคุณมากครับที่สัมภาษณ์กันมูลแล้วก็ขอให้จากแก้วเอาเบี้ยวชัยชนะเอาเงินแสนลูกขายครับขอบคุณมากครับ
ครับ ขอบคุณครับ
อยาก